ที่เห็นหน้าเผ็ด สองร้อย ฟาเรนไฮต์เหงื่อโซกตาแดงน้ำตาไหล ไม่ใช่สาวทิ้งแต่อย่างใด แต่แอดและเพื่อนมาประลองความเผ็ดที่ซีดเลอร์กับเจ้าตัวเมนู
ไก่ spicy chicken steak ไทยสไตล์ลาบ chicken steak
เป็น combo set มากกับสไปร์ทซีโร่สเต็กไก่เนื้อนุ่ม ตัวซอส spicy มีความเผ็ดเข้มข้นลงตัวซอสรสลาบมีความเผ็ดแบบไทยๆ
เผ็ดว่ะ
จะเผ็ดร้อนเผ็ดซู่ซ่า เผ็ดกำลังดี เผ็ดซีดนิดๆหน่อยๆ ตัวนี้ก็เอาอยู่สไปร์ทซีโร่ตัวช่วย cool down ความเผ็ดหลายระดับจะกินแล้วกินอีกกินเข้าไปแบบเต็มคำก็บอกเลยว่าได้หมดจากที่เมื่อกี้ไม่ไหวแล้วนะจ้วงโชว์ไปอีกสักทีมาท้าประลองความเผ็ดเพียงคุณกินอาหารเผ็ดจานโปรดในร้านอาหารที่ร่วมรายการคู่กับสไปร์ทซีโร่ถ่ายรูปหรือวิดีโอ reaction ตอนกินและตอนดื่มสไปร์ทซีโร่พร้อม cap หลักฐานไปโพสต์ใต้คอมเมนต์กิจกรรมเพจของสไปซ์ผู้โชคดีร้อยคนแรกจะได้รับรางวัลจากสไปซ์ไปเลย กิจกรรมมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน รีบไปจอยกันโลด